มาแล้วครับ โอ้โห หน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เอง ไอ้กุเลา
เออเนื้อมันเยอะว่ะ
โอ้
โอ้
โอ้อันนี้ทอดน้ำมันถึงเนี่ย เราเคยกินปลากุเลาปลาเค็มอ่ะ กลิ่นน้ำปลานี่นัวๆเลยนะ โอ้ เทไปเลยโอ้ในหม้อพอดีเนาะ ก็ปลาตัวนี้300กว่าแล้วหม้อ มาแล้วครับ แกงป่าปลากุเลาพริกแกงป่าเมืองกาญอยู่ที่เขื่อนเขาแหลมจังหวัดกาญจนบุรีครับ วันนี้โอ้โห นี่ บอกเลยลุงเด่นกับผู้จัดการส่วนตัวเราสองคนยังไม่เคยกินปลากุเลาสดนะเคยจะกินแต่ปลากุเลาเค็มไอ้ตัวนี้ถ้าดองเค็มเป็นตัวเป็นพันกว่านะเนี่ยครับ แต่ว่านี่เป็นปลากุเลาสดเขาบอกว่าทอดน้ำปลาอร่อย ผมก็จะเลือกแกงป่าหุงข้าวร้อนๆกินข้าวกับบรรยากาศภูเขาแม่น้ำที่นี่เลยเดี๋ยวเราทำปลาแป๊บหนึ่งทำอยู่ในน้ำนี่เลยง่ายดี <laughs> นะธรรมชาติแบบสวยดีมากเลยครับนี่กุเลาครับกุเลา มาแล้วครับ โอ้โห หน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เองไอ้กุเลา วันนี้เป็นกับข้าวให้ครัวลุงเด่นนะครับหุงข้าวร้อนๆวันนี้บอกไว้เลย เราไปกินร้านแกง อะไรนะเธอ
แกงเนื้อ
ต้มเนื้อเมืองกาญมาครับ สั่งกับข้าวไป3อย่าง จนต้องตามไปหลังร้านเพื่อที่จะไปขอพริกแกงเขาอะนี่พริกแกง ร้านสุดติ่ง ไปกิน 3-4 เมนูกินแล้วต้องขอเขาบอกว่าส่วนมาก ลูกค้ามากินต่างจังหวัดนะก็จะขอซื้อพริกแกงแกด้วย รู้อะไรเนี่ยแล้วก็ได้ ชุดแกงป่า คนเมืองกาญหรือเพชรบุรีเนี่ยเขาจะแกงป่าแล้วใส่มะเขือคืนนะเนี่ยแกงป่าแล้วก็จะเอามะเขือสีเหลืองๆเนี่ยครับใส่เข้าไป นะพริกแกงป่าแล้วก็เราก็จะมีใบกะเพรา นี่หุงข้าวร้อนๆนี่ ก็ จัดกันแบบนี้เลยบ้าน
ลนไฟอีกยังไงไฟออกจังหน่อย
ๆทำไมจะควบฝาหม้ออย่างนี้เนาะปิดก่อน โอ้พริกแกงเขาบอกว่าแกงหม้อหนึ่งใส่ ไอ้แกงถ้วยอย่างเนี้ยใส่แค่ช้อนโต๊ะหนึ่งนะมาดูเนื้อปลาเราดีกว่า โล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  เมื่อคืนนี้ปลาขาวตัวหนึ่งกินกัน2คนครับวันนี้กุเลาตัวหนึ่ง ก็น่าจะกินกัน2คน ดูขอดูเนื้อปลากุเลาก่อน
เนื้อมันเยอะว่ะ
โอ้
โอ้
โอ้อันนี้ทอดน้ำมันถึงเนี่ย เราเคยกินปลากุเลาปลาเค็มอ่ะ หั่นชิ้นเดียวนิดเดียวนะครับแล้วก็ไปทอดนะบีบมะนาวน้ำปลาพริกขี้หนูสวนใส่เข้าไปเนี่ย เดี๋ยวทอดน้ำปลาเธอ
แต่แซ่บเนาะ
เนาะเนื้อแน่นอย่างกับปลาอินทรีครับ ปลานี่แพงกว่าปลาอินทรีนะ
แต่คนที่นี่เขานิยมกินกันนะ เขาไม่ค่อยกินเค็มแล้วเขากินสดเลยเนาะลุงเด่นเนาะ
นี่หั่นอย่างนี้เลย
มันมีกลางข้างหลัง
มันมีครีบ นี่อันนี้หั่นสำหรับ ทอดน้ำปลา
อุ้ยกลืนน้ำลายทาละทอดน้ำปลาพะนะ
เดี๋ยวหมักน้ำปลาทอดอีก
กระดูกมันแข็งเนาะ
เนื้อสวย
โอ้ โอ้สามชิ้นนี่
ๆใหญ่ไปไหม
ยายเสี่ยวเหมียวมาอีกแล้วนะ
นี่ใหญ่ไปไหม
พอดีเลยค่ะ
อันนี้ทอดน้ำปลาโอ้ใหญ่ไปไหมเธอ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่นะโอเคแล้วเดี๋ยวลงถึงก็จะหั่น ตัวมันนี่เอามาแกงเดี๋ยวผ่าท้องมันก่อน เอาตัวเอาหัวมันนี่มาทำเป็นแกงป่าเราเอาแต่เนื้อเลยเนาะไม่เอาติดก้างเนาะ
จ้ะแล้วแต่เนื้อพอละ
มีหนวดด้วยนะมีหนวดที่คาง แกงป่า วันนี้ต้องสะใจเพราะว่าเจอของเมืองกาญเผ็ดเผ็ดพริกแกงเขา ไม่รู้ว่าจะเป็นปลากุเลาจากพม่าหรือเปล่าไม่รู้หรือปลากุเลาจากไทยนะตัวนี้นะ ไส้มันไม่เอาอะเนาะ
ไม่เอาค่ะ เอาออกเลย
โอ้แต่แสบอยู่เด้แต่แสบอยู่เด้อนี่ เดี๋ยวหั่นเป็นชิ้นๆ แซ่บแน่นอนเดี๋ยวหาถังขยะใส่ก่อนนี่ถุงขยะ
ถังขยะอยู่ตรงนั้น
เอาหัวมันด้วยไหม
ไม่เอาละ
เอาหัวมันหน่อยลองดู
เอาหัว
เผื่อหัวมัน ต้มปลากระพงต้มปลานี่เขายังเน้นต้มหัวปลากระพง
กินหัวเหรอ
เอาหัวมาทิ้งก็ จบเลยเลย แต่ว่าตัดครีบตัดอันนี้มันออกให้หมดไม่เอา ไส้ก็ไม่เอาละ โอ้ตับมันใหญ่เว้ยปลานี่เว้ย
อืมเหมือนตับไก่เลยอ่ะ
ตับมันใหญ่ ตับใหญ่มากเลยโอ้ดูปลาอยู่นี่นี่
ไม่กินปลา
กินปลาซิวครับ
แสดงว่าเป็นน้ำจืดถ้ามีปลาซิว
ไม่ใช่เป็นปลาซิวทะเลมั้ง ปลาน้ำเค็มสิปลาเนี่ย เดี๋ยวเราตัดทำปลาแป๊บนึงจ้ะ มานี่มะเขือคืน เป็นมะเขือคืนของคนเมืองกาญจนบุรีครับ เราก็เอาเม็ดมันออกหน่อยเดี๋ยวมันจะคืนกัน นะนี่มะเขือได้ใส่สุดท้ายครับปิดแก๊สแล้วเอาใส่ มันจะเป็นแกงป่าที่แบบ พี่ก็ทำแกงป่าบ่อยนะลืมมะเขือไปนานแล้ว <laughs> คิดถึงร้านคุณน้อยเนาะ
ค่ะ
ร้านคุณน้อยเนี่ยก็เผ็ดไปหน่อย แบบ
เผ็ดกับแซ่บเลย
เผ็ดแซ่บแต่ว่าเผ็ดแบบหูดับตับไหมอ่ะเผ็ดกินแบบ กินแล้วขึ้นรถมาร้องไห้แบบ
เกลือนี่ออกแบบเผาผลาญได้ดี
แล้วแถวเพชรบุรีมันร้อนด้วยนะ คือพอขึ้นรถตู้มาปุ๊บ ให้เลยแบบนั้นก็เกินไปหน่อย นี่เลยชุดแกงป่าเรามีใบกะเพราด้วยนะครับนี่ก็เป็นชุดแกงป่าเนาะแล้วก็เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาดูนี่ก็เป็นปลากุเลาที่เราเตรียมไว้สำหรับทอดแล้วก็หมัก ปลากุเลานี่หมักไว้สัก5 นาที
โอ้โห
โอ้
ชอบชอบชอบ
เดี๋ยวขยับหน่อย ตามด้วยน้ำปลา เมื่อคืนทอดอร่อยมากครับ ทอดปลากุเลาใส่น้ำปลาเข้าไป
เมื่อคืนทอดปลาขาว
นี่ หมักน้ำปลาไว้ก่อน10 นาทีให้น้ำปลาเนี่ยซึมเข้าไปใน เนื้อปลาอย่างพอดีโอ้น่าทานมากเธอดู นี่ครับ ทอดน้ำปลานะแล้วก็นี่ปลากุเลาที่เราจะแกงป่าก็เตรียมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวตั้งหม้อเลย หรือว่ารอสัก10 นาทีเนาะรอน้ำปลาแป๊บรอน้ำปลาทำงานแป๊บหนึ่ง
ค่ะ วันนี้ก็แกงป่าตัวเองได้นี่
จ้าเดี๋ยวยกอุปกรณ์มาแป๊บหนึ่ง โอ้ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น เร่งแก๊สเต็มที่เลยเข้าท่าพาแก๊ส1 กิโล มาเด้อมาเด้อ FC นะเติมน้ำไป พริกแกงป่าที่เขาไม่ใส่น้ำเยอะแบบพอขลุกขลิกพอทำต้มให้ปลาสุก
จริง ที่จริงเขาลวกปลาก่อนนะ
เราจะลวกก่อนไหม
ลวกก่อนก็ดีนะ
แกงป่าไม่ต้องลวกก็ได้มั้ง
เหรอคะ
เพราะว่าพริกแกงมันได้นะหรือว่าจะลวกก็ได้ไม่เป็นปัญหางั้นก็รอน้ำเดือดเดี๋ยวลวกทิ้งน้ำหนึ่งเนาะ ลวกก็ได้อ่ะผู้จัดการอยากได้ลวกก็ลวก จ้ะแล้วก็อีกอันหนึ่งทอดเลยไหม
ทอดเลยก็ได้ค่ะมีเตาแก๊ส
เดี๋ยวเตาแก๊สทอดนี้เลยทอดน้ำปลารอเลย
จ้ะ
ครบ10 นาทีแล้วนี่ดูสีพริกแกงป่าเขา เดี๋ยวเพิ่งตักเดี๋ยวรอลวกปลาก่อน
จ้ะ
เดี๋ยวตักมาแล้วไม่รู้จะไม่มีที่วาง รอมันเดือดแป๊บหนึ่งจ้ะ เอาเปลี่ยนกันครับผู้จัดการ
อยากได้ลวก
อยากได้ลวกนะก็ ลวกเลย ลวกหน่อยก็ดีครับเพราะปลามันก็อาจจะไม่ได้สดแบบมากเราก็ลวก ให้มันลวกแล้วลวกน้ำทิ้งเนี่ยทำให้หายคาวครับนะแต่เนื้อปลาแน่นมากนะเนื้อปลากุเลาครับ ลวกไปเลย ดูเขื่อนครับเดี๋ยวผมอาจจะได้เอาเรือผมลงนะพายเป็นนู่นอ่ะตีกระสูบผมดูแล้วเดี๋ยวเวลานั่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่าจะได้อยู่แล้วผมเห็นไม้พายแล้ว อยู่ในเรือหลังเนี้ย
ยืมเขาก่อน
ยืมไม้พายเฉยๆแล้วขี่เรือ ไปนู่นเลย เนื้อเด้งดีมากเลยครับ นี่
ฟูเลยเนาะ
แล้วเราก็ไม่ได้หั่นชิ้นเล็กนะเราไม่ได้ต้มสุกนะครับคือลวก เลือดลวกอะไรมันออกนี่ครับนี่
มาเดี๋ยวตักให้
เนื้อเด้งๆครับ แกงป่าหม้อนี้ก็หม้อใหญ่เลยนะครับ เรือมาแล้วยังเนาะเรือ <laughs> รอดูปลาเขาเนี่ย ใส่น้ำเข้าไปดูสีของพริกแกงครับ พริกแกงเจ้านี้คือผมก็ถือว่าติด แบบเทพเลยนะนี่ แกบอกว่าใช้พริกกะเหรี่ยงในการ ตำครับจะมีความเผ็ดแล้วก็หอมใส่ใบใส่ผิวมะกรูดด้วยเนาะ หอมกลิ่น นี่เลยน้ำลายมาเลยครับ หอมกลิ่นแบบใช้ได้เลยนะรอน้ำเดือดแป๊บหนึ่งแล้วใส่พริกแกงไปเลย นี่ ทำง่ายๆครับขอให้เรามีพริกแกงดีมีพริกแกงมีวัตถุดิบเป็นเนื้อเป็นไก่เป็นหมูหมูป่าเก้งกวางอะไรก็แล้วแต่ ชุดกระชายพริกพวกนี้ใบมะกรูดแต่ที่เมืองกาญเขาใส่มะเขือครับแล้วก็ใบกะเพราปรุงรสน้ำปลา ผงนัว ผงปรุงรสนิดนึง
ค่ะ
ก็ได้เรื่องเลยอันนี้จะรักษามากนี่จะเก็บไปให้นาเล่ได้ชิมด้วยเนี่ย ใส่กระติกน้ำแข็งไว้เก็บไว้ได้นานอยู่เนาะเดี๋ยวเอาปลานี่มาทอดด้วยเธอโอเค ระหว่างที่เรารอแกงป่าครับผู้จัดการก็จะ
ทอดปลากุเรา
ทอด ปลารอเลย มันก็อาจจะใช้เวลานานแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าปลาเราหั่นชิ้นหนาดี นี่น้ำปลานี่ซึมเข้าไปในตัวปลาแล้วครับ เป็นปลากุเราว้าวว้าวว้าว นะครับเมื่อกี้แม่ปิวโทรมามี FC จาก ประธานวังเวียงอะไรสักอย่างเมื่อกี้เดี๋ยวให้กำลังแลกเฟซบุ๊กกันอยู่น้องเขาให้มาเป็นนางเอกลุงเด่น
จากเมืองเฟือง
นี่พริกแกงป่าลงไปเลยเดือดเดือด แล้วก็ตามด้วย โอ้ ปลาทอด สูตรนี้ต้องยืนทอดนะครับเพราะว่าเมื่อคืนเรามีประสบการณ์แล้ว
<laughs> เอาไว้ใกล้บ่ได้โอ้
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ย เอาอีกแล้วแผลเป็นเต็มตัวแล้วเนี่ย
สูต รนี้ผู้จัดการต้องยืนหนีก่อนเลยครับ โลทอดน้ำปลาเนาะมันก็จะประมาณนี้
บ่อยู่ใกล้แล้วเด้อ
นี่ ชิ้นใหญ่ๆนะ แล้วก็ ดูบรรยากาศดอยไปนี่พี่แกงป่าเราโอ้โหสีพริกแกงครับ โน้ติดกลิ่นหอมมากเลยบอกไว้ก่อน นี่เลยน้ำเดือดจัดๆตามด้วยปลากุเลาที่เราเตรียมมาต้มลงไปเลย โอ้เดือดได้ที่นะครับดู นี่ พริกแกงที่นี่มันดีจริงๆแล้วก็เนื้อปลาก็อย่างนี้เลยครับ นี่ได้ที่แล้วก็เติมเลยนี่เลยอันนี้เป็น แกงป่ามันก็ต้องรสชาติให้มันแบบดุดันครับไม่เกรงใจใครนะใส่ พริกแกงลงไปเลย ใส่ผักไม่ใช่พริกแกงนะครับปิดคนจนเกือบสุกก่อน เราถึงจะใส่มะเขือนะครับนี่กระชายลงไป ปรุงรสน้ำปลา ผงนัวนี่ สีสันหน้าตาครับเดี๋ยวให้ดูหน่อย นี่ FC มาเด้อมากินข้าวด้วยกันครับ นี่ ใส่เข้าไปเหยาะน้ำปลานิดนึงผงนัวนิดนึง แป้งนัวลงไปน้ำปลาลงไป แอบชิมนิดนึง โอ้ my god ปลานี่หอมมากครับ เอ้ยหอมมากเลยเธอ
เนื้อมันนิ่ม
เอกลักษณ์ของ ปลาชนิดนี้เขามีความหอมเนี่ยนะครับเขาถึงเอาไปทำปลาเค็มกันนะมู กลิ่นดีครับ นี่ เดี๋ยวเราก็เสิร์ฟใส่หม้อไฟเราอีกสุดติงครับ ใกล้สุกก็ ผงนัว หน่อยนึง คนเลย ได้เรื่องแล้วครับ นี่ ได้เรื่องแล้วแล้วก็ตามด้วยมะเขือเลยครับ นี่ คน3 รอบ ปุ๊บ นี่สูตร คุณน้อยนี่ใส่ปุ๊บปิดแก๊สเลยนะแล้วก็จามด้วยใบกะเพราครับ กะเพรานี่ก็ให้ความร้อนแรงเผ็ดชาเผ็ดร้อนเข้าไปอีก นี่น้ำขลุกขลิกครับ ไปปิดแก๊สเลยครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ โอ้ นี่เลยนี่เลย ราดกับข้าวสวยครับอาจจะใช้เป็นปลาเป็นหมูหมูปลา เป็นของอะไรก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับ ตัวนี้เลย นี่ แล้วก็มาดู
จะกลับละ
กลับมาดู
ยานแตก
ปลาทอดเรา
โอ้
โอ้เหลืองดีมากเหลืองก็ไหม้นะเธอ
มันจะเหลือง
นี่เป็นน้ำปลาเนาะเป็นปลาสดครับทอดมาสีอย่างนี้เลย โอ้ สีออกจะเกือบไหม้แต่ไม่ไหม้นะครับเพราะว่า โอ้โห
วันนี้เข้มไปไหน วันนี้เข้มไปหน่อย
น้ำปลาเราเข้มหรือเปล่า แต่ว่าพอดีครับเชื่อผมมันอยากดูจากมุมกล้องก็จะเห็นสีนั้นแต่ว่าสีจริงมันได้อยู่
ค่ะมันออกเหลืองๆ
คุณอ่ะ
<laughs>
นี่ตอนนี้นั่งรอดูปลานะครับรอเรือเข้ามาครับเนี่ย ขออนุญาตชิมน้ำแกงหน่อย เหมือนเลยอ่ะ
เหมือนอะไรแกงป่า
เหมือน ตายแล้วพี่ต้องไปซื้ออีกไหมเนี่ย แล้วมะเขือคืนนี้มันจะรสชาติแบบ มันจะมีอีกกลิ่นของความเป็นป่าออกมาครับแล้วพริกแกงได้เรื่องเลยอร่อยมาก พริกแกงเขาไม่ได้แบบตำใส่เกลือหรือว่า ใส่วัตถุให้มันแบบเค็มไปแล้วเก็บไว้ได้นานนี่คือทำแล้วเขาขายดีเขาก็ทำใหม่เรื่อยๆรสชาติอันนี้ดีจริงล้ำขนาดเลยลำแต่ล้ำเหมาะ ไปตักเลยเธอลองชิมดูก่อนหน่อยไหม
เนี่ย
เธอลองชิมดูน้ำแกงพี่หน่อย
อืม
เปิดร้านอาหารได้ไหม
ได้ได้ได้พริกเขาดีเนาะหอม รสชาติดีอ่ะ
แล้วมันมีมะกลิ่นของมะเขือครับเข้ากันดีดีอ่ะ
อืม
ก็แปลกดีนะที่ใส่มะเขือนี่
อืมมันต้องเข้มข้นอย่างนี้เนาะ ปกติพริกบ้านเราไม่ค่อย
คือพริกแกงบ้านเรามันจะเค็ม มัน
ไม่ค่อยถึง
คือ ยังไม่ทันได้ปรุงก็เค็มออกเค็มไปนำแล้วอ่ะอันนี้คือพริกแกงเขาแบบ เขาไม่ใส่
เขาไม่ใส่เกลือ อะไรอะเธอ
เขาไม่ได้ใส่แบบ ความเค็มเข้าไปแบบไม่ต้องการให้แบบเก็บได้นานอ่ะนี่ ครับแล้วก็พร้อมเสิร์ฟอย่างนี้เลย ปลากุเลานี่ตามไปดูได้ในช่องครัวลุงเด่นแฟมิลี่ครับตัว300กว่าบาทเรากินกันหมดตัวเลยครับวันนี้ดู
ที่จริงเรานึกว่ามันจะแพงเนาะเพราะว่าเวลาเขาเอาทำเค็มแล้วมันแพงมาก
เทเลยเธอ เทไปเลยโอ้ยหม้อพอดีเนาะ ก็ปลาตัวนี้300กว่าแล้วหม้อนี้เท่าไหร่อ่ะ200
อืม
200ขายไม่ได้ขาดทุนครับนะ น้ำแกงคุกคิกคุกคิกคุกคิกนะข้าวสวยร้อนๆปลาก็เกือบได้แล้วไม่ได้ไหม้นะครับแต่ว่าปลาเนี่ยมันน่าจะเป็นแบบนี้
มันน่าจะเป็นแบบนี้แหละ
ข้างในมันขาวดีอยู่ครับแกงปลาก็เรียบร้อย ทอดก็ใกล้สุกแล้วครับถึงเวลา
ค่ะ กินข้าว
กินข้าวกัน FC มาเด้อมาเด้อบัดที่โท
มาพี่ตา
ปลานี่ทอดมาแล้วสีทองดีเนาะ
ค่ะ
ทองดำมา
ทองดำ
ทองดีทองเค็มนี่ครับกลิ่นน้ำปลานี่นัวๆเลยนะโอ
โอ้
้มาแล้วครับถึงเวลาที่ ทุกคนรอคอยลุงเด่นเนี่ยรอคอยมาก มาวันนี้ เปิด ข้าวกันครับนะ
อืม
มะเขือคืน มาก่อนเลย พริกไทยมาก่อนเลย
โอ้แต่ สุดยอดเลย
ว่าลืมขอเบอร์โทรมาเนาะ
อะไร
นี่แหละ
เผื่อทำร้านอาหารเหรอ
เผื่อไปร้านอาหารจะได้สั่งพริกแกงมาหรือว่าขอซื้อสูตรได้ไหม
โอ้คือสิบ่หายดอก
เปิดก็ไปเปิดอยู่เชียงรายนะ
นอกเชียงรายไม่มีอาหารป่าเนาะถ้าเปิดเชียงรายได้ขายดีเนี่ย
มะเขือคืน เหมาะ โอ้เนื้อปลาหอมมากเลยครับเนื้อปลามีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของมีความหอมมันคล้ายๆปลาเก๋า เขาจะมีกลิ่นของเขาเป็นเอกลักษณ์อ่ะ
อืม ใช้ได้ใช้ได้
แล้วคนเมืองกาญเขาชอบดองหัวไชเท้าอย่างนี้นะ
ครับปะ
เรียกน้ำย่อยดี เอาเปรี้ยวๆเนาะ
กินกับหมูย่าง
นอกจากเขาจะดองหัวแล้วเขาก็ต้นมาดองด้วย ต้นหัวไชเท้าครับเนี่ย เห็นไหมกล้องออกมา
อืมแค่นี้ก็ได้
หัวไชเท้า
กินกับเนื้อย่างลุงเด่น
เนาะดี อร่อยเนาะ
อืมกินกับเนื้อ
ไม่คิดว่าจะรสชาติจะอร่อยนะเนี่ย เห็นฝ้ายซื้อบอกอย่าไปซื้ออย่าไปซื้อซื้อมาแซ่บเฉย
10 บาท เดี๋ยวเจอซื้ออีกนี่
เนาะ
ติดรถไว้
ของดีเมืองกาญครับ พริกไทยเม็ด
นี่กินกับเนื้อย่างลุงเด่นได้เลยเนาะ
ใช่ มะเขือคืน พริก กระชาย เนื้อปลาแน่นๆ อ่ะตักเลย
วันนี้ต้นมะเขือคืนอยู่หน้าบ้านถึงบ่ได้เอาถิ่มได้ปะเนี่ย มาทำอย่างนี้อร่อยเนาะ
แต่มะเขือไม่เหมือนบ้านเราแล้วเนี่ย อร่อยจริง วิวดีด้วย มีวันนี้ที่กินข้าวแล้ว FC ได้เห็นวิวด้วยหน่อยๆปกตินี่
<laughs> เห็นตะลดเลย
มีย้อนแสง
อันนี้อร่อย
ปลานี่เรียกเพื่อนฝูงมาเยอะมากเลย แขกไม่ได้รับเชิญ มะเขือ
กินปลากุเลาทอดก่อนเด้อ
ข้าวน้ำปลานะ เนื้อข้างในมันไม่ได้ดำนะครับ มาเมืองกาญกินข้าวบน
หอม
ริมน้ำก็ต้องกินปลาเยอะๆ
เนื้อปลามันหอม
ร้อน หอมเนาะ
เนื้อมันหอม
ทอดหอมกับต้มครับ แล้วเนื้อมันจะแบบยุ่ยๆแบบบอกยังไงดีอะไอตัวเนี้ยเวลาเราเอาข้าวเหนียวจ้ำถ้าเขาไปทำเป็นปลาเค็มนะ มันจะแบบ อร่อยกับปลาอินทรีครับ
มีแจ่ว แจ่วปลาร้าลืมซื้อของยายนะมันเนาะ กินกับแจ่ว
จะบองก่อน ปลาทอดเอาไปทอดอร่อยมาก เนื้อมันเนียนมากแล้วไม่มีก้างเลยครับเนี่ยไม่มีก้างแทรก แล้วก็มีความหอม
หอม
หอมมันอ่ะ เคี้ยวแล้วมันดี เอาจะเอาแกงปลาดิ มะเขือกระชายเอาไป ถูกใจเด้อ
โอ้ทำกินตอนเย็นนี่สุดยอดนะเนี่ย
เมื่อวานคุยกับ เจ้าที่อุทยานเขาบอกว่า ถามหัวหน้าอุทยานไปไหนนะแกบอกว่าหัวหน้าอุทยานไปหมู่บ้าน กะเหลี่ยงปะปากยอซึ่งหมู่บ้านกะเหลี่ยงเนี่ยเข้าไปในนี้ แล้วไม่มีถนนไป ต้องนั่งเรือไปอย่างเดียวให้ถ้าเราจะไปหมู่บ้านเนี้ย ต้อง ห่างจากนี้10 กิโลจะเป็นแพอยู่แล้วก็สามารถนั่งเรือเนี่ยไปในหมู่บ้านนั้นได้แล้วก็ในหมู่บ้านนั้นน่ะมันก็จะมีแพอยู่ แพหนึ่งเป็นโฮมสเตย์สามารถไปนอนได้
อืมเออเข้าท่าเนาะ
แต่เมื่อวานโทรไป2 รอบแล้วเขาไม่รับสายไอ้แพนั่นนะเหมือนกับโฮมสเตย์อ่ะ
น่าจะเมื่อคืนที่เขาเปิดไฟริมนั้นหรือเปล่าคุณเด่น
ไม่ใช่มันไปอีก10 กิโล
อืมฝั่งโน้น
เลาะน้ำเนี่ยไปอีก10 กิโล
โอ้
10 กิโลพี่ดูนะจากใน Google แล้ว10 กิโลเนี่ย เป็นแพแล้วก็ต้องขับไปอีกหลายกิโลชื่อหมู่บ้านเดี๋ยวให้ดูนะ เดี๋ยวเราจะไปดูถ้าข้ามได้เราอาจจะข้ามไปเที่ยวครับ อยู่นะเราอยู่จุดนี้นะตอนนี้นะ ไปอีกไกลมากเลยนู่นนะ ไป
อืม
หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติมันไปอีก
หน่อย
มาอยู่ในสุดเลย จากนี้ไปสะพานมอญก็60-70 โลแล้วแต่ว่า นี่อยู่ไหนเนาะ
นี่เขาแหลมที่เราอยู่
นี่เราอยู่นี่
อืม
เราอยู่
อ๋ออ๋อเราอยู่นี่เหรอ
นี่เราอยู่ท้ายสุดเลย มันจะไปนี้ ขอมา หน่วยพิทักษ์มันจะเห็นการถางป่าเนี่ยเนาะ
อืม กำลังสิพา FC ไปเที่ยว
เดี๋ยวดูหน่อย ชื่อแพอะไรไม่รู้นะ โอ้หาไม่เจอแล้วมันกว้างมากเลยนะเขื่อนเขาแหลม เนี่ยยาวเป็น ดูยาวแบบ ยาวมากอ่ะต้อง search ดูต้องไปดูใหม่
เมืองกาญนี่เขื่อนเยอะเนาะ
แล้วน้ำสวยนะน้ำตกไซโยกแบบ
เขียว
น้ำแควใหญ่แบบโอ้โหเมืองเฟืองอ่ะ เมืองเฟืองเลยอ่ะ มะเขือคืน ใบกะเพรา เนื้อปลา มันดีจริงดีใจมากเลยที่ซื้อปลาตัวนี้มา อร่อยดี กะเพราเข้าไป
แซ่บครับเข้า
กัดใส่มะเขือนี่ เวลาเธอกินข้าวอิ่มมันจะ ชาปากนะมะเขือนี่มันจะขึ้นอยู่ในปากเรา
กับแกล้มตอนเย็นนะเธอเนาะ
ที่จริงทำผิดเวลาไปนิดหนึ่งเนี่ย
ตอนเช้าเขาต้องกินอะไรอะแบบเบา
นี่ตอนเช้ามาจัดแกงป่าเลยนะ
ๆอันนี้สายห้าว
ตอนเย็นมีไหม
ตอนเย็นมีอะไรอะ
มีอะไรที่มันแบบเป็นกับแกล้มไหม
เอาอันนั้นไง ปลา แผ่นหมกเหยียบมันเริ่มเทิมเลยอ่ะ
วันนี้กินปลากุเลาอ่ะ
โอ้ยคิดฮอดป่นปลาไม่ใช่ท่านไหนวะ กับน้ำมัน
ทำไมกินข้าวอร่อยจัง
เปรี้ยว
การเดินทางทริปนี้ทานข้าวอร่อยมาก
ตุยขึ้นขนาดละ
หัวไชเท้าดอง
จึงเราเอาไปซื้อไปดองไว้ที่บ้านเราก็ดีนะเนี่ย
ถ้าพี่มีบ้านอยู่เมืองกาญนะแล้วมีเรือนะมีเรือเหมือนที่บ้านนะ แหล่งหากินพี่เลยนะแถวเนี้ยปลากระสูบกระสูบเนี่ย แต่จะขับเรือมาโคตรไกลเลย
แล้วนกที่สวยสวยเมื่อคืนหนูนั่งดูนก นกอะไรไม่รู้ปีกสีคำ
นกกระเตน
เหรอ
ตอนเช้าเต็มเลย นกกระเตน อันนั้นนกเจ้า
นี่นกเจ้าเหรอนี่เหรอนกเจ้ามันเป็นยังสีบเหรอ
นี่
โอ้ถ่ายรูปทั้งปีอ้อยพอแล้วอ้าว
ว่านกเจ้าบินเจ้ยเจิดหนีนั่นแหละ
ถ่ายนกเจ้าไปให้เจ๊อ้อยดูหน่อย
ทำไมน้องอ้อยไม่รู้จักนกเจ้าเหรอ
ไม่รู้ แกชอบเพลงนี้นะ
<laughs> นกเจ้าถ้าเป็นนกกระยางมันจะเป็นสีขาว เหมือนกันหน้าตามันคล้ายๆกันแต่ว่า ปีกมันจะสีขาว ถ้านกเจ้ามันจะลายๆ
นกเจ้าเป็นอย่างคือโดนนี้ฮะ เป็นอย่างคือโจทย์นี้เหรอ
เวลามันบินมันเจอนะนั่นก็นกเจ้านะ ตัวนั้นจะปีกขาว 9:59 นาที พี่เขาบอกว่าจะมา 10 โมงอ่ะ อุตส่าห์ตื่นสายแล้วนี่ ยังไม่เห็นวี่แววเลย แต่ยังไงเราก็จะรอครับ ไม่มาหรอกเนี่ย
ก็ไปตามหา
บ้านใครแกบอกอยู่ในซอยเนี่ยเข้าไปในซอยนั่นอีก เมื่อวาน แซ่บหลาย
ค่ะ
สำหรับเมนูปลากุเลาวันนี้ครับเดี๋ยว กินข้าวกินปลาเสร็จเนี่ยผมจะรอดูเขามาปลามาขายอาจจะตามไปดูได้ในช่องครัวลุงเด่นแฟมิลี่ แล้วเราก็จะเอาปลาไปทำเมนูเรากินกัน แล้วเราก็จะเดินทางกันต่อนะครับรอปลามาเสร็จเราจะออกเดินทางกันเดี๋ยวเก็บข้าวเก็บของไว้รอ เนาะเพราะว่าต้องเคลียร์หลายอย่างนะโอ้โหขนของเรามาแบบ เต็มมาก นะขอตัวกินข้าวก่อนครับเดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ FC ได้รับชมครับ แซ่บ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  มาแล้วครับกินข้าวกินปลาเสร็จกว่าจะเก็บข้าวเก็บของขึ้นไปใส่รถนะ โอ้ครัวลุงเด่นสัญจรนี่ไม่ธรรมดาครับเหนื่อย อิ่มอร่อยนะ นี่น่าจะเป็นเรือของพี่ที่จะเอาปลาไปขายหรือเปล่าครับนะมากันสองลำเลย นี่เรารอดู พี่มาตั้งแต่เมื่อวานนะเขาจะเอาเรือมาทาบมานี่แล้วเขาก็จะเอาปลาไปขายในตัวเมืองกาญจนบุรีครับ เดี๋ยวต้องรอติดตามว่าใช่หรือเปล่า ถ้าใช่เดี๋ยวรอติดตามในช่องเต็มๆใช่แล้วครับเนี่ยจำเด็กคนเมื่อวานได้ลูกชายแกไปเรียนโรงเรียนในเมืองนะครับ เนี่ยนี่หาปลากันมา เดี๋ยวต้องตามไปดูได้ในช่องครัวลุงเด่นแฟมิลี่นะครับเพราะว่าคลิปผมนี่ยาวมากนี่โอ้มาถึงแล้วครับมาถึงแล้ว พี่เมื่อวานจริงๆเขาจะเอาปลาไปขายครับ เราจะตามไปดูว่าใช่หรือเปล่านะ ต้องรอติดตามครับ นี่ ใช่แล้วแหละใช่แล้วแหละเอ้ยไม่มีปลาครับ มีแต่คน ใช่เด็กเมื่อวานแต่ไม่มีปลามาวันนี้เออโอ้โอ้เออใช่นะพี่นู่นนะปลาอยู่ในนู่นน่ะเออใช่แล้ว เดี๋ยวต้องตามไปดูครับ